โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ต้องบอกทุกคนได้เลยว่าวันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนไปตีแพ็คนั่งรถเล่นกันนะผมว้าว ก็ต้องบอกทุกคนเลยนะว่าแพ็คเนี่ยพี่เคยเล่นมานานแล้วนะผมเคยตีมานานแล้ววันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วต้องจัดแล้วหน่อยนะครับผม มันชื่อแพ็คอะไรวะนี่ครับผมทุกคนที่เป็นรูปเห็นไหมมีคนนะผมอยู่ในรูปวงกลมเนาะก็ไม่รู้มันชื่อแพ็คอะไรนะผม <laughs> ก็พี่เรียกมันว่าแพ็คนั่งรถเล่นนะเคยตีเมื่อตั้งแต่สมัยแบบเล่นใหม่ๆเลยนะผมวันนี้ก็จะมาจัดอีกแล้วหน่อยครับผมโอเคไปครับผม ไอ้ยาตัวโอ้โห แต่ก็ไม่ค่อยดีแล้วไหร่นะ แอมโมไนท์นี่น่าจะเลือดเยอะสุดไหม มันก็โอเคตัวสุสีกันนะผมสามธาตุเนาะแต่ว่าแอมโมไนท์เลือดเยอะสุด โอ้โห เฮ้ยเอาจริงดิตัวเป็นแบบนี้เหรอ ถ้าตัวแบบนี้โอ้โหเลือกไม่ถูกเลย <laughs> เลือกไม่ถูกเลยครับผม เอาเป็นธาตุแนวปะการังไป ธาตุหอยนะครับผม โอ้โหดูตัวแต่ละตัวดิ คือมันก็ไม่ได้แบบหวือหวามันไม่ได้มีตัวแรงๆเลยเหรอวะเนี่ยเอาจริงดิ ก็มันอาจเฮ้ยมันอาจเอานี่แล้วกันไอปลาแล้วกันนะบนผิวน้ำครับผม แล้วก็เอาเป็น นี่แล้วกันน้ำเหมือนกัน อ๋อพี่เลือดตัวเลือดเยอะไว้นะครับผมแล้วตัวท้ายโอ้โหแอมโมไนท์กับ โมตาตอพี่เลือกสองตัวนี้นะ เอาเป็นตัวอะไรดีวะขอคิดแป๊บหนึ่ง โมตาตอ ไป โมตาตอดีกว่า จัดมาครับผม เอาตัวแบบ อันนี้รอบแรกเหรอมันมีทั้งหมด5รอบใช่ไหม แล้วนี่รอบแรกขนาดนี้แล้วเหรอเอาจริงดิรอบแรกต้องเบาๆดิวะ โอ้ทุกคนดูตัวพี่ดิดูตัวฝั่งพี่กับตัวฝั่งมัน <laughs> นี่รอบแรกจริงๆเหรอคือไม่ใช่อะไรนะผมทุกคนรอบแรกมันจะต้องเบาๆนะปกติโดยปกติแล้วนะ รอบสองรอบสามค่อยโหดก็ไม่ว่ากันหรอกนี่มันเปิดตั้งแต่รอบแรกเลยอะแล้วรอบอื่นกูจะไหวไหมเนี่ยไปครับผม ได้แค่บ่นฮะไม่เป็นไรมันอาจจะแบบเบาๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเอาจริงๆแพ็คพวกนี้มันน่าจะดูเฉลี่ยตัวของเราที่ได้ไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะตอนแรกๆพี่เล่นตอนนั้นก็เคยแพ้เคยชนะนะผม โอเคสอง มาเอาแล้วหน่อย มันเปลี่ยนโมตามาเลยว่ะ โอ้โหเปลี่ยนมาปุ๊บตีเลย โอ้โห เนี่ยยังไงอ่ะพี่ก็เสียตัวหนึ่งอยู่แล้วนะในแมตช์เนี้ยยังไงก็เสียตัวหนึ่งนะ ถ้าไม่เสียถามหน่อยว่าจะเดินชนะเดินเกมชนะได้ไงวะ โอ้โหไม่ตีอีก เดี๋ยวพี่จะขอคิดคำนวณดีๆเลยนะ ใจดีรูดเสือไปครับผม ดีมันการ2พี่จะขอใจเย็นๆเลยนะขอเล่นแบบไม่บ่นเยอะนะครับผม2โอ้โหตี2ดีมันยังตี2โอ้โห โอเคได้8แล้วเรา แต่ยังไงก็ต้องเสียตัวหนึ่งเห็นป่ะทุกคน ไอตัวนี้ยังไงก็ต้องเสียครับผมงั้นก็ไปเถอะ ไป โอ้โหมันเหลือไว้1ไอพี่คำนวณยังไงวะพี่คิดว่ามันหมดแล้วนะเว้ยมันเหลือไว้1อีกเหรอวะ ไปนอนไปนอนไอ้หนู เรียบร้อยไปดิยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วนะผมตัวเนี้ยขอให้เรามีชาร์จ4ก็ยังดีครับผม โอ้โห6ตีมาตีเยอะๆนะ ตี5ครับผมโอเคยังทำให้มันตี5ได้ เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกโอ้โห <laughs> เดี๋ยวตัวตั้งแต่รอบแรกเลยนะเนี่ย นี่ขนาดพี่ว่าพี่คิดดีแล้วนะ ค่อยเล่นใจเย็นๆครับผม เราจะไม่เปลี่ยนตัวฮะเพราะตัวท้ายของพี่อ่ะมันเบาเกินนะผมแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนมาปลาเงินก็ตบตายอีกกลายเป็นเสีย2ตัวใน1แมตช์เลยนะ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง ไม่ประมาทแล้วครับผมมันเหลือ1ไอตอนแรกพี่ไม่ได้ประมาทนะแต่พี่จำไม่ได้ว่าไอโมตาเจน2มันเหลือ1นะครับผม <laughs> ลืมเฉยโอ้โหไม่ตีแบบนี้ด้วย งั้นพี่ต้องเสี่ยงแล้วครับผมทุกคน การ2เรียบร้อยไปดิ โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม เฮ้ยถ้าเมื่อกี้พี่ไม่เสี่ยงแล้วพี่ไปกันไปชาร์จเนี่ยเท่ากับตาย2ตัวเลยนะ แล้วตัวที่3ของพี่เนี่ยลงมาแพ้ธาตุปลาเงินอีกโอ้โหโอเคครับผม มารอบโอ้โห เอาจริงดิวะรอบ2โอ้ ปวดหัวเลย <laughs> เฮ้ยทุกคนดูรอบ2ดิ ถึงพี่จะโอ้โหมันเสียไปแค่ตัวเดียวแต่ดูรอบ2มัน แล้วดูตัวพี่กับตัวฝั่งมันดิทุกคนเอ้า ไม่ได้ว่า AI โกงหรอกนะแต่ทุกคนพิจารณาดูครับผม โอ้โหนี่รอบ2นะกูจะรอดถึงรอบ3ไหมเนี่ย ไม่น่าจะรอดถึงรอบ3ว่ะดูตัว3ที่ ไปดีกว่าครับผม โอ้โหตัว3พี่กับตัว3มันเอาไม่ต้องตัว3หรอกเอาตัว1เนี่ยผมก็จะไม่ไหวแล้วนะผม นี่รอบ2นะเว้ย ทุกคนดูไม่ผิดนะฮะ <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนตัวมาเราก็ยังไม่ตายครับผมแต่ก็น่าจะจุกรอบนี้ก็น่าจะเสียตัวหนึ่งอ่ะมายังไงก็ต้องเสียมันจะเอาอะไรไปชนะวะ ในทุกรอบนะผมก็ยังพี่ว่ายังถือว่าก็ยังดีนะที่พี่เสีย1ตัวนะผม แบบว่าชนะ3ตัวได้เนี่ย ถือว่าฟุกนะถือว่าดีนะคำนวณได้อยู่นะผม โอ้โหมัน 2ไม่อยากจะพูดเยอะด้วยเดี๋ยวมันเปลี่ยนมาตีไหมเนี่ย เปลี่ยนมาตีอีกแอมโมไนท์เลือดลดอีก โอ้โหไม่เป็นไรเฮ้ยยังดีถือว่าแอมโมไนท์ยังพอกันได้นะผมเพราะฉะนั้นแอมโมไนท์สานต่อลูก สานต่อไปก่อน3มา3มา เอ้ยตี2อีกโอ้โหจะเก็บไว้ไหนเนี่ยโอ้โหฮัลโหลเพื่อนจะเก็บไว้ไหนเนี่ย ทำไมรอบ2พี่ถูกกดดันขนาดนี้วะทุกคน ดูตัวดิ เอาอะไรไปชนะวะ500โอ้โหเลือด500 damage สะดุ้งแล้วยัง200เองอะ ไปนอนปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยไปก่อนตัวแรก เนี่ยยังไงก็เสียไอ้ตัวนี้ยังไงก็ตายครับผม ไม่เป็นไรลูก ถือว่าหนูทำดีแล้วให้มันตี4มาเถอะ เอ้ยตี3โอ เรียบร้อย damage มันเยอะกว่าเราไง แล้วเราเหลือ2ด้วยมันก็ต้องตี3แล้วถูกแล้ว นั้นตัวนี้เองจง ไอ้เต่ามาจะไม่ตีตัวนี้พี่ตายเลยไอ้ปลาปากแฉกเนี่ย โอ้โห ไอ้เต่า375ถ้ามันสะดุ้ง damage ก็น่าจะเยอะอยู่นะ ไงตายก็ตายครับผม เรียบร้อยไปดิตายเป็นตายอ่ะมันต้องแลกอ่ะคือมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้จนถึงก็ต้องแลกให้แบบว่าตัวเองชนะไปได้ตาต่อตาครับผม นี่ไงแล้วมันก็ตี4แล้วก็เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหชนะรอบ2นี่ <laughs> แบบ2ตัวเลยนะผม เรียบร้อยแล้วตัวลูกพี่ก็อย่างเบาอ่ะ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม ถามจริงเอาจริงๆนะ AI <laughs> กูจะไปชนะมึงได้ยังไงถามจริงๆเถอะ โอ้โหลีก3รอบเจริญพร มา เหลืออีก3รอบโอ้โหกับ2ตัวครับผม3รอบกับ2ตัว โอ้โห AI แล้วดูตัวฝั่งนู้น เครียดเลยครับผม มา โอ้โห มันตอนแรกก็น่าจะแบบว่ารอบแรกเบาๆนะให้เราเหลือตัวใช่ไหมแล้วรอบ2ก็ให้เราเหลือตัวหน่อย แต่นี่มันไม่ให้เหลือเลยอะ เนี่ยแล้วรอบเนี้ยไอ้หอยตายถ้าไอ้หอยตายนี่ก็จบแล้วนะทุกอย่างจบโมตอตัวเดียวแบกไม่ได้นะครับผม โอ้ยเอ้ยโหยเต่ามันยังตีส่วนธาตุนะครับผม เอ็งเล่นพี่เหรอไอ้หนู ไม่เปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวด้วยใช่ไหมไอ้เต่างั้นเองก็ต้องไปนอนแล้วล่ะ ไปนอนไอ้หนู โอ้โห อ้าว เฮ้ยพี่คำนวณผิดเหรอวะเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหไม่ได้ดู มันรวนหมดแล้วนะผมทุกคน <laughs> ขอโทษด้วยนะผมคือมันงงไปหมดแล้วว่ะ มันเหลือเท่าไหร่ไม่เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะผมโอ้โหมันหลงอะ ยังไงตาเนี่ยก็ต้องเอาแอมโมไนท์อะต้องแลกนะผมเพื่อที่จะได้แบบว่า เสีย1เก็บ3แหละว่าง่ายๆ โอ้ย ไอมันโหดยังจะเกมเด้งใส่อีก <laughs> ตี2ตีพอดีด้วยทุกคน เด้งเกมปุ๊บแล้วก็ตีพอดีด้วยทุกคนเอาดิ เอาเข่าว่ะ แล้วมันเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่นน่ะ โอ้โหเอาเข่าเลยว่ะ ไอตัวท้าย เดี๋ยวเราต้องกันไว้ครับผม ไปนอนไอ้หนู อึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยไปดิโหตีพอดีว่ะทุกคน <laughs> เด้งออกเกมเพื่อไปคิดเหรอ AI เฮ้ย พี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม โหแล้วมันตี5นะโอ้ยไม่ตีด้วยเอาแบบนี้ต้องเสี่ยงครับผม มาถ้าเกิดพี่ชาร์จไว้ก็เท่านั้นครับผมเราแพ้ธาตุ เอ้ย เรียบร้อยโอ้โหแม่งกัน3โอเคก็จบไปในรอบที่3ครับผม โอ้เหลือโมตาตัวเดียวกูจะไปชนะได้ยังไง โอ้โหรอบที่4โอ้ตัวเดียว ต่อ3นะผม ไป ไม่เหลืออะไรแล้วผมคลิปนี้ยังไงพี่ก็ลงนะ ยังไงแพ้พี่ก็ลงเพราะว่าอยากให้รู้ว่า AI มันเป็นอย่างนี้ครับผม <laughs> AI มึงโดนกูแบล็กเมย์แล้ว โดน AI มันเกินไปอ่ะทุกคน เอาจริงๆคลิปนี้ถ้าเกิด ได้แบบ ลงนะคือทุกคนพิจารณาดูเลยนะผม ไปเล่นในชนะยังไงวะ มา สู้สุดใจเหรอวะตาเนี้ย1 ต่อ 3มา โอ้ยตี1ด้วย โอ้โหตีเลยเฮ้ย โมตาลูกพ่อตีเลยอ่ะ ไอ้นี่มันเหิมเกริมครับผมไอ้นี่มันเหิมเกริมฮะไอ้คอยาว จะไปชนะยังไงวะ ฮึบ ตีได้น่ารักน่าจังครับผม แล้วพี่จำเป็นต้องรีบไหมเนี่ย แต่ตัวท้ายไอ้เราตีไปไม่เป็นไรนะไอ้หอยอย่างน้อยไอ้พวกหอยมันแพ้ธาตุเรานะผม ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่พอให้รอดจะรอดไหมรอบเนี้ย น่าจะพอรอดได้นะ ไปนอนอึ๊บ เรียบร้อยไปดิ ไม้หอยลงมาฮะมันแพ้ธาตุเราครับผมเห็นไหม พี่ตีแค่1มันก็ตายแล้วนะฮะแต่อยู่ที่ว่ามันจะมันตี1 มึงจะเก็บไปชาร์จถึงไหนเนี่ยจะโกงกูไปถึงไหนเนี่ย AI ตีให้หมดแล้วก็แล้วนะผม เดี๋ยวพี่จะลองเสี่ยงตีดูนะดูว่ามันจะแบบว่าไอ้นี่ไหมมันจะแบบว่ากันเท่าไหร่ต้องลองครับผม ขอแค่พี่ตีหนึ่ง ก็สะดุ้งแล้วโอ้โหยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปดิเกินมา2เลยว่ะความจริงเกินมา1มันก็ตายแล้วนะ damage เราสะดุ้งเยอะแล้วผม มา5ตีสี่ปึ๊บโอ้โหเบาๆไป เฮ้ยได้เฉยว่ารอบนี้ไปนอนนะไอ้หอยทากน้อย ไปนอนไอ้หอยโข่งปึ๊บเอางับงับเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบที่4ครับผม โอ้โหโมตาโตลูกพ่อสุดยอดว่ะ รอบที่4ว่ะ เอาว่ะครับผมมาถึงรอบสุดท้ายนะมาลุ้นกันครับผมใครจะอยู่ใครจะไปมา เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะแค่กูแพ้ธาตุก็เรียบร้อยแล้วครับผมไปครับ <laughs> ถ้ามีตัวมาแบบว่าแดงให้โมตาตอตัวหนึ่งนะพอไหวนะพอไหวนะ แต่มันไม่เหลือแล้วครับผมแล้วตัวโอ้โห ตัวมันไม่เบาเลยอ่ะดูดิเลือดก็ damage ก็ นั่นละ เรียบร้อยเรียบร้อยแค่นั้นก็สั่นแล้วครับผม คือถึงพี่ป้องกันไปอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรนะผม ก็ลองเสี่ยงชาร์จอะให้มันตีให้มันเหลือหน่อยละ ให้มันตีให้มันเหลือหน่อยละเหลือหน่อยจริงๆครับผมเหลือหน่อยจริงๆอะ <laughs> แค่มาถึงตอนนี้ทุกคนก็เห็นแล้วนะผมว่าพี่ไม่มีทางชนะมันเลยนะผมทุกคนจบแล้วฮะทุกคน พี่ก็เต็มที่กับมันแล้วจริงๆนะ อันนี้เราบอกว่าขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะแต่ขอ อย่างน้อยวะขออย่างน้อยขอให้สุดใจจริงๆวะมา เอาซะหน่อย สู้สุดใจก่อนครับผม อุตส่าห์ป้องกันมันไม่ตีโอ้โห แล้วมันเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย มือดีนะมันป้องกัน3ไม่งั้นแล้วเรียบร้อยมาตีมา ตีสี่ครับผมอึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห คือพี่โดนแค่สะกิดทีเดียวก็ตายอ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะผมตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่จะตีตัวนี้ไปนอนก่อน ไอ้ตัวนี้ต้องไปนอนก่อนแล้วพี่ก็จะเก็บช้าป้องกันไว้ เพื่อให้แบบว่า อย่างน้อยได้จัดการ2ตัวก็ยังดีครับผมเต็มที่ที่สุดแล้วฮะ ไปนอนอึ๊บ นี่เรียบร้อย ก็จริงๆพี่จะป้องกันไอ้ป้องกัน2แล้วไปชาร์จ2ก็ไม่ได้นะ AI มันต้องรู้อยู่แล้วครับผมเราเหลือเท่าไหร่นะ เราหลอกมันไม่ได้นะผมเห็นไหมมันก็ตีตีครับผม ปึ๊บ โมตา1เจอโมตา2ไอ้หนู อย่างน้อยฆ่าก็ฆ่าเองได้เหรอวะ มายังไงก็ มันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับผมยังไงก็ไม่ชนะอยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยไปดิมาดิก็เต็มที่กับชีวิตนะครับ เหลือตัวหนึ่ง แล้วไงตีมาดิ ตีมาสิ ตีตามด้วย <laughs> ไม่ได้เกลียดกูตีสี่แล้วหน่อยเหรอโอเคก็จบไปในรอบที่5นะผม รอบท้ายนะ ก็อย่างที่เห็นครับผม แพ้ก็คือแพ้นะครับผมคือพี่แพ้แล้วพี่ก็อยากจะลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคลิปนี้ขอเป็นลงแล้วกันนะผมก็ อย่าดราม่าหรือว่าพี่เลยนะครับผมคือพี่เต็มที่กับมันจริงๆแล้วจะว่าพี่กากก็ไม่เป็นไรครับผมมันก็ สู้เท่านี้จริงๆ <laughs> มันได้เท่านี้จริงๆครับผมคือเต็มที่แล้วนะขออภัยนะผมคนที่แบบว่าคาดหวังไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ดูตั้งใจดูก็จะเห็นนะผมว่ามัน AI มันเกินตั้งแต่แรกแล้วนะผมขออภัยจริงๆนะขอโทษทุกคนด้วยนะผมแล้วก็ขอบพระคุณนะผมที่ดูพี่จนจบเนาะ โอเคครับผมก็ยังได้การ์ด ไม่รู้จะพูดยังไงวะ คือแค่ตาแรกพี่ก็เห็นแล้วว่าพี่แพ้ โอเคครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานะฮะน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวนะผมพี่ก็ได้ level max ไปแล้วแล้วก็ไฮบริดไปแล้วนะผมใครก็ย้อนคลิปดูได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม